พบกับซีรีส์ Unbox Vlog 006 ตอนที่ทำไอติมซื้อจาก Mr. DIY สวัสดีค่ะ Office Girl Unbox วันนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องที่ทำไอติมกันค่ะ ซื้อมาจากร้าน Mr. DIY นะคะ ทุกท่านน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีที่อยู่ตามห้างหรือว่าตาม stand alone ข้างนอกนะคะ เป็นร้านขายของสารพัดสิ่งอย่างเลยค่ะ มาจากประเทศมาเลเซียนะคะ เราซื้อมาตั้งแต่ช่วงโควิดค่ะ เพราะคิดว่าจะทำอะไรกินเล่นๆกัน แต่ก็ไม่ได้ทำสักที ตอนนี้พินจำไม่ได้ว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่นะคะ แต่เรามาเริ่ม unbox กันดีกว่า ก็แกะหีบห่อกันเลย ขนาดของที่ทำไอติมนะคะ ขนาดแท่งละ 7.5 เซนได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย พร้อมที่จะไปเติมรสชาติต่างๆ ที่เราชื่นชอบในแต่ละหลุมแล้วนะ ไปกันเลยค่ะ รสชาติแรกนะคะ จะเป็นพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนของพินเองค่ะ ยี่ห้อ Pinchaya นะคะ หอมหวานมันอร่อยนะคะ หวานน้อย จากข้างในจะเป็นเนื้อวุ้นนะคะ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวด้วย น่าทานไหมล่ะคะ เราก็จะต้องตีให้วุ้นแตกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ลงไปในแม่พิมพ์นี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ขายกระปุกละ25 บาทนะคะ เผื่อท่านไหนสนใจ จะสั่งไปทาน สั่งไปออกงานบุญ งานขาวดำอะไรได้หมดเลยค่ะ พอเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตักเทใส่ที่ทำไอติมกันเลยค่ะ อันนี้เนื้อมะพร้าวนะคะ ว้าว เข้าไปเลย อุ๊ย จะล้นแล้วว่ะ นี่มายูนิคอร์นสีขาว เสร็จแล้วค่ะช่องหนึ่งรสชาติที่2นะคะ เราจะเป็นโค้กค่ะ ทำรสโค้กกัน เติมเลย เรื่องปริมาณก็กะดูเอานะคะว่าจะให้มากน้อยเท่าไหร่ รสโค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรสโค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมาเป็นรสอะไรดีนะรสที่3ค่ะ เราเป็นรสนมเปรี้ยวกันดีกว่านะคะ Dutch Mill Delight Fiber
Oh no!
ไปเลยค่ะ สายนมก็ต้องสีชมพู
Okay.
เรียบร้อยแล้ว รสสุดท้ายเอารสอะไรดีนะ พี่หารสที่4ได้แล้วค่ะ เป็นรสมะม่วงปั่นนะคะ อันนี้เราไปซื้อน้ำมะม่วงปั่นมา เราจะมาตักใส่กันนะคะ น้ำมะม่วงปั่นอาโกค่ะ น้ำมะม่วงร้านประจำที่สาวออฟฟิศทุกคนที่ชอบสั่งทานนะคะ หยอดเลยจ้า ยูนิคอร์นตัวสุดท้ายลงค่ะ ตื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าช่องฟิตกันว่าเป็นยังไง เอา ม้ายูนิคอร์นหันคนละด้าน ไม่ได้ไม่ได้ต้องหันข้างเดียวกันค่ะ ไปเลยกิ๊บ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 เรานำมาใส่ช่องฟรีซไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะตัวเอง บ๊ายบาย เวลาผ่านไปออกจากช่องฟรีซมาแล้วแข็งเป็นไอติมเลยนะคะ เราก็จะมาให้เด็กๆได้ลองชิมกัน นี่อะ รสโค้ก
ถือโค้กอ่ะถือสิ
อันนี้รสพุดดิ้ง
อ่ะสามสี่ อ่ะเร็วอ้ำอ้ำ
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหวานให้ป้าหน่อย เป็นไงคะ ไหนชูให้ดูหน่อยชูให้ดูไม้ยูนิคอร์น
บอกว่าคุณเป็นยังไง
มันเย็นมากๆค่ะน้องอายเหมือนไม่ค่อยได้กินของเย็นๆค่ะ เลย acting แบบนั้น เย็นน่ะ เย็นน่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายให้ป้าหน่อย บ๊ายบายหน่อย ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ Pinchaya ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย อ่ะบาย